เจอแล้วแอร์ภัณฑิลาแจ้งข่าวดีเพชรเม็ดโตกลับมาแล้วจ้า เป็นข่าวสุดฮือฮาในวงการบันเทิงไปเลยที่ก่อนหน้านี้สาวแอร์ภัณฑิลาเพิ่งถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจสุดหล่อไอรัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์คุกเข่าขอแต่งงานที่โรงแรมหรูในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาด้วยบรรยากาศสุดโรแมนติกลงทุนจัดฉากขอแต่งงานสุดอบอุ่นน้อยแต่มากเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมาทำเอาสาวแอร์ซึ้งน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวแน่นอนว่าเรื่องนี้สร้างความฮือฮาให้ชาวโซเชียลอย่างหนักเพราะแหวนเพชรขอแต่งงานที่สาวแอร์ได้รับเม็ดใหญ่บึ้มมากๆแต่ใส่ได้ไม่ทันไรค่ะเพียง1เดือนเท่านั้นก็ได้เรื่องเพราะเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาสาวแอร์ภัณฑิลาก็โพสต์แจ้งว่างานเข้าเธอทำเพชรดังกล่าวที่อยู่บนแหวนหายไปโดยเจ้าตัวนะคะโพสต์รูปมือพร้อมกับตัวเรือนแหวนบนนิ้วนางข้างซ้ายแหวนไม่หายแต่เพชรหายพร้อมเขียนข้อความว่าตึงแม่เพิ่งเตือนแหวนไม่หายแต่เพชรหายค่ะ1เดือนผ่านไปหัวใจวายหาไปค่ะต้องเจอแต่สุดท้ายนะคะก็ได้เจอข่าวดีค่ะเพราะเมื่อล่าสุดของวันที่ 23 ธันวาคม 2564 นะคะก็คือเช้านี้นะคะสาวแอร์ภัณฑิลาค่ะโพสต์แจ้งข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโพสต์ภาพเจอเพชรแต่งงานเม็ดโตที่หายไปพร้อมเขียนข้อความว่าดีใจกว่าผู้ชายขอแต่งงานก็คือเจอเพชรที่ผู้ชายให้นี่แหละน้ำตาไหลเลยขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังเมตตาหนูและขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ8วันแห่งความวุ่นวายใจนอนก็ไม่ค่อยหลับทรมานมากๆปาฏิหาริย์ยังมีแม่หวาเธอปากศักดิ์สิทธิ์มากเหมือนเสกให้หายเสกให้เจอทำบุญทำทานไหว้พระทุกวันตั้งแต่เพชรหายงั้นก็ไปค่ะไปทำบุญต่อเพราะขอท่านเยอะมากเหลือเกินฮือแฮชแท็กปาฏิหาริย์แฮชแท็กหนูเจอเพชรแล้วหลังจากที่สาวแอร์ภัณฑิลานะคะได้โพสต์นี้ออกไปนะคะในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยก็มีหลายๆคนนะคะได้เข้ามาแสดงความดีใจกับเธอเป็นจำนวนมากเลยนะคะอาทิดีใจด้วยค่ะพี่แอร์ว้ายขนลุกดีใจด้วยจริงๆค่ะพี่แอร์เฮ้ยดีใจ oh my god เจอได้ยังไงคะไปอยู่ที่ไหนอุ๊ยดีใจด้วยนะว้ายมีจริงดีใจด้วยนะดีใจด้วยค่ะเย้ดีใจด้วยนะคะสุดๆขวัญเอ้ยขวัญมานะดีเจต้นหอมนะคะได้เข้ามาพิมพ์ถามนะคะว่าเจอที่ไหนหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหมาได้ไงครับเนี่ยกรี๊ดดีใจแทนมากๆครับเฉลยก่อนบางคนนะคะก็บอกว่าดีใจด้วยค่ะที่เจอแนะนำเปลี่ยนตัวเรือนด่วนต้องฝังหรือทำหนามเตยที่เกาะดีกว่านี้ค่ะสาวแอร์นะคะได้ตอบว่าได้เลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะอีกหนึ่งคนนะคะคือคุณแม่อย่างสาวอย่างพลอยชิจันค่ะเข้ามาคอมเมนต์ว่าไอ้ดีใจด้วยสุดๆเขาก็เคยเข้าใจเลยเคยทำหลุดเหมือนกันตอนนั้นพลอยเจอในกระเป๋าตัวเองหล่นตอนหยิบของในกระเป๋าแน่ๆช็อกมากไม่กล้าใส่ไปอีกนานต้องเอาไปทำใหม่ใส่เขี้ยวล็อกไว้ดีๆเลยนะสู้ๆทำบุญต่อไปแม่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของว่าที่เจ้าสาวนะคะที่หาแหวนเพชรเม็ดโตของตัวเองเจอจนได้ค่ะทางเราก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ